ถ่ายภาพนิ่งกับ Tolifo PL หนึ่งร้อย วันนี้เราจะใช้ พี แอล หนึ่งร้อย จัดแสงแบบ Rembrandt ทำไมต้องเป็นไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย เหรอ เพราะเจ้าตัวนี้คือไฟมินิ ซี โอ บี ขนาดเล็ก น้ำหนักเบา ให้กำลังไฟสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ มีทั้ง bicolor และ RGB แถมมีแบตเตอรี่ในตัวด้วยนะ เริ่มต้นด้วยการให้แบบอยู่หน้าตรงกับกล้อง แล้วจัดวางไฟไว้ทางซ้ายมือหรือขวามือของแบบ โดยเฉียงจากตัวแบบ สี่สิบห้า องศา ให้สูงกว่าตัวแบบประมาณ สี่สิบห้า องศา และกดไฟลงมาอีก สี่สิบห้า องศา ทำไมน่ะหรอ เพราะแบบจะได้ไม่แสบตายังไงล่ะ หลังจากนั้นให้ปรับอุณหภูมิหรือค่า K ของไฟ ให้เหมาะกับสีผิวของแบบและความสว่างด้วย เพื่อให้แบบที่โดนด้านสว่างดูมีผิวที่เคลียร์ การถ่ายกับแสงแบบนี้จะทำให้แบบดูมีสันจมูกชัดเจนมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรายังสามารถใส่ตัว soft แสงเสริมเข้าไปได้ด้วย ตามความนุ่มของเงาที่เราต้องการสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างในการถ่ายรูปกับแสงแบบนี้ คือสามเหลี่ยมใต้ตาควรจะต้องมี เพราะนี่คือการถ่ายภาพนิ่งกับไฟ Tolifo PL หนึ่งร้อย